Test 1 2สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะ ผมโก้เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับ วันนี้นะครับ ที่ เคย นัดกันไว้นะฮะผม Studio สร้างจัดจำหน่ายหนังเฉพาะทางนะครับนะฮะวันนี้นะฮะ ผมจะมาเล่าเรื่องนี้นะฮะ เรื่องที่ผมสนใจแล้วก็จะเล่าสู่กันฟังนะฮะผมนะฮะวันนี้นะครับจะเป็น โปสเตอร์สีเขียวนะฮะ เจ้าป่าเขย่ากองนะครับ พูดคุยข่าวคราวความน่าสนใจ ของเบื้องหลัง ของหนังนะฮะเช่นกองถ่ายหรือ Studio พวกนี้นะฮะ นะฮะขึ้นหัว SearchlightPictures นะครับผมนะฮะนะฮะ เรามา ดูกันเลยนะครับ SearchlightPictures นี่ฮะ เมื่อก่อนนะครับมันชื่อ Fox Searchlight นะฮะมีจิ้งจอกด้วยไง มันเป็น บริษัทย่อยนะฮะของ 20th Century Fox นะครับผมต่อมานะครับ ทางดิสนีย์ฮะได้ซื้อ ทาง 20th Century Fox ไปใช่ไหมฮะแล้วก็ได้ตัดคำว่า Fox ออกไปจิ้งจอกออกไปนะฮะ รวมถึง Fox Searchlight ด้วยนะฮะก็ตัดคำว่า Fox ออกไปเลยนะฮะ นะครับผม นะฮะ Searchlight เนี่ย มันก่อตั้งอะครับ ปี 1994 นะฮะ โดยตั้ง 1994 วัตถุประสงค์อะครับ ของ Studio อันนี้นะฮะเป้าของเขาอ่ะ ก็คือจัดจำหน่าย และซื้อ ภาพยนตร์เฉพาะทางเป็นหลักนะ ก็คือ Searchlight เนี่ยฮะจะผลิตด้วย1นะ1คือผลิต2จัดจำหน่ายนะฮะผม แล้วก็3เนี่ย คือซื้อภาพยนตร์นะฮะ ภาพยนตร์ต่างประเทศอย่างเงี้ย ซึ่ง Searchlight ไม่ได้ทำเองนะฮะซื้อมาเพื่อจัดจำหน่ายนะครับผมเนี่ยฮะก็จะมี3อย่างผลิตจัดจำหน่าย แล้วก็ซื้อภาพยนตร์เฉพาะทางมาจำหน่ายนะฮะเพื่อทำกำไร นี่ฮะ นะครับผม มันทำให้ Searchlight เนี่ย เป็นที่โด่งดังทำไม Searchlight เป็นที่โด่งดังแล้ว เป็นที่รู้จักของ คนดูหนัง เฉพาะทาง นะครับผม เฉพาะทางนะ คนดูหนังเฉพาะทางนะครับผมไม่ใช่เชิงพาณิชย์นะฮะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่า เฉพาะทางคืออะไร เช่นหนังอินดี้ หนังนอกกระแส หนังที่เป็นศิลปะครับ หนังที่ คนดูทั่วไปจะเข้าใจยากอะไรอย่างเงี้ย หนังที่ต้องตีความนี่ฮะ เนี่ย และ ทางคนดูเนี่ยจะเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่ม
Artlist.io.
นะฮะ แล้วเขาจะโด่งดังในอเมริกา คนที่ดูหนัง เฉพาะทาง หนังอเมริกาเนี่ย น่าจะรู้จักนะฮะ Searchlight นะฮะ ไอค่ายหนังเฉพาะกลุ่มอ่ะมันมีหลายประเทศนะครับ ในยุโรปอะไรก็มีแหละในยุโรปก็มีนะฮะ แต่ Searchlight เนี่ย มันอยู่ในอเมริกาไง Searchlight เนี่ยฮะเขาสร้างชื่อนะ ผมพูดอย่างนี้เลย เขาสร้างชื่อจากหนัง เหล่านี้นะฮะ หลายเรื่องมากนะฮะ ผมยกมาแบบ <laughs> เอาแบบยกเข่งมาเลยฮะ ยกเข่งมาเลยว่ามันมีอะไรบ้าง Searchlight เนี่ย คือตั้งแต่ปี 1994อะฮะ 94 ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็ 27 ปีแล้วนะฮะ ที่ก่อตั้ง มีอายุ 27 ปีนะ
Artlist.io.
ในปี 2024 เนี่ย มันจะครบ 30 ปีไงนะฮะ ตอนนี้ 27 ละ 27 ปีเนี่ย Searchlight ก็ทำหนัง คุณภาพนะฮะ เข้าชิงออสการ์ มามากมายนะ แล้วผมจะเล่าให้ฟังตอนสุดท้ายนะว่า
Licensing reimagined.
เขาเข้าชิงออสการ์เนี่ย เราได้ มาเท่าไหร่ ได้มาแบบ ยกเข่งมากวาดมาเท่าไหร่นะฮะ แล้วรวมถึงรางวัลอื่นๆด้วยนะฮะ เช่น Golden Globe อะไรพวกเนี้ย BAFTA อะไรพวกเนี้ยเนี่ยฮะ แต่ออสการ์นี่เป็นรางวัลใหญ่นะ หนังที่ตั้งชื่อให้ Searchlight เนี่ยฮะ ก็จะมีเช่น อันนี้ที่ให้ดูเนี่ยเกือบหมดแล้วนะฮะ ผมเอามาเกือบหมดละ Shape of Water เนี่ย นะฮะผม ของกิเยโมเดลเทโรเนี่ยฮะผู้กำกับเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้เข้าชิงนะ เข้าชิงออสการ์ นะครับผมได้2ลูกโลกทองคำ ได้2ตัว Shape of Water นะ ต่อมานะฮะ Last King of Scotland นะฮะ อันนี้ต้องเป็นหนัง
Reimagined.
เก่า อันนี้ผมดูสมัยแบบเรียนมหาลัยอะไรเลยนะฮะ ตอนเรื่องนี้ เป็นหนังที่คนดูรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะ ไปลองหากันมาดูนะฮะ เป็นหนัง เขาเรียกว่าหนังชีวประวัติอะฮะ มีพื้นหลังเป็น เป็นเหตุการณ์จริงเรื่องนี้เหตุการณ์จริงแล้วก็อยู่ในช่วง ความไม่สงบใน แอฟริกา
Artlist.io.
นะฮะแล้วฟอเรสต์วิทเทเกอร์เนี่ยเล่นระดับ คือเขาเรียกว่าฝากฝีมือไว้กับเรื่องนี้เลยนะฮะฟอเรสต์วิทเทเกอร์นะฮะ เรื่องนี้เป็นที่จดจำมากนะ Last King of Scotland นะฮะ ต่อมานะฮะผม Battle of Sexes เรื่องนี้ผมยังไม่ดูนะ
Licensing.
แต่ได้ดาราดังมาก็คือ เอมมาสโตนกับสตีฟคาเรลเนี่ยอันนี้สร้างจากเรื่องจริงเหมือนกัน สร้างจากเหตุการณ์จริงนะฮะ ของนักเทนนิสระดับโลกในยุคนั้นนะครับบิลลี่จีนคิงเนี่ยผู้หญิงนะฮะบิลลี่จีนคิง ที่เอมมาสโตนใส่แว่นเนี่ยฮะเป็นคนเล่นนะฮะ ต่อไปนะฮะ Black Swan นะฮะผมอันนี้ดี <laughs> นาตาลีปอร์ตแมนนะใน Black Swan เนี่ย ดาเรนอานาลอฟสกี้กำกับ
Artlist.io.
เรื่องนี้ดีนะฮะ คือในยุคนั้นน่ะไอ้เรื่องนี้ฮะมันฉายปี 2009มันเป็นการเปลี่ยนแปลงวิสัยทัศน์ของหนังฮอลลีวูดเหมือนกันนะ เพราะว่าดาเรนอานาลอฟสกี้เนี่ยเขาทำหนังแบบเป็น art อ่ะผมว่าเป็น
Music licensing reimagined.
art เลย art ระดับหนึ่งเลยนะ เป็น art ระดับหนึ่งเลยอ่ะ อะไรเรื่องล่าสุดของเขาอ่ะอะไรอ่ะ Mother อะไรใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ Mother ที่เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เล่นนะฮะนั่นแหละ มันเป็นหนังดูที่ต้องทำความเข้าใจมันเยอะหน่อยอะฮะผมตีความอะไรกันเยอะ Black Swan นะต่อไป Wild อันนี้ผมดูแล้วเหมือนกันนะฮะ Reese Witherspoon เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง เป็นหนังสือ ไปเข้าป่าเนี่ย
Artlist.io.
คือมันมีสายแบบมันเป็นทางอันนี้ฮะเป็นทางเดินของ นักเดินอ่ะเพื่อเขาเรียกว่าท้าทายตัวเองอะฮะ เดินไป แถวตะวันตกอะฮะเดินแล้วมันจะมีที่ตั้งแคมป์ต่างๆอ่ะ แล้วมันก็จะเจอกลุ่มคนไงถูกไหมกลุ่มคนที่เหมือนกันอย่างเงี้ยกำลังเดินทางอ่ะมันก็จะพบปะผู้คนเจออะไรใหม่ๆใช่ไหมฮะเจอประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้โหแบบ
Licensing
มันลำบากนะครับผม <laughs> เดินเท้าเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ น้ำท่าก็ไม่มีแต่มันจะเป็นจุด checkpoint อะครับมันจะมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานอะไรเงี้ย จะเข้ามาเช็คว่าเอ้าเนี่ยตอนนี้กำลังมีใคร กำลังเดินป่าอยู่บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีจุดเช็ค ของเจ้าหน้าที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่อุทยานนะฮะมา
Artlist.io.
checkpoint เรารีวิเทอร์สปูนเรื่องนี้เล่นได้แบบ โหดมากนะฮะ คือเธอต้องยอมลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย ต่อไป อ๋อหนังเรื่องนี้นะฮะ500 Day of Summer นะฮะ
Music licensing reimagined.
เรื่องนี้ ผมว่าคนไทยน่าจะดูกันเยอะนะฮะเรื่องนี้ มันเป็นหนังแบบ feel good อะฮะ feel good แต่ว่า ไม่ใช่เรื่องจริงนะเรื่องนี้ คือมันเป็นหนังที่แต่งอะไรขึ้นมา แล้วก็ มันเป็นหนังรักอะฮะ หนังรักออกแนว feel good อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ทำ connect กับคนดูได้ดีนะ connect ได้ดีกับคนดูอ่ะมัน เป็นสิ่งที่อาจจะเจอได้ในคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยฮะ
Artlist.io.
นะครับ ต่อไป He Name มีมาลาลานะฮะผม เรื่องนี้ผมยังไม่ได้ดูนะ แต่มันเป็นไอเนี่ย มันเป็น
Music licensing reimagined.
documentary film อะฮะ แล้วก็ Searchlight เขาก็ มาจัดจำหน่ายนะฮะผมนะฮะ มันเป็นบุคคลแห่งปีฮะ มาลาลาเนี่ยของไทม์อ่ะ ในปีหนึ่งอ่ะ ผมจำปีไม่ได้นะ เป็นบุคคลแห่งปีของไทม์ แล้วมันก็น่าสนใจนะฮะ นั่นแหละ เขาก็เลย เอามาทำเป็นหนังสารคดีนะ จูโน่ นะครับผม หนังเก่านะฮะเรื่องนี้ หนังประมาณ10กว่าปีที่แล้ว เอเลนเพจนะฮะ
Artlist.io.
เรื่องนี้ผมชอบนะ เป็นหนังแบบวัยรุ่นอินดี้อ่ะ เรื่องนี้ฮะ ดี คือตอนนั้นน่ะ มันจะมีพวกนี้ด้วยฮะ ไอ40 Virgin นะฮะ ของสตีฟคาเรลอะไรพวกนี้แหละ ในตอนนั้นน่ะ
Music licensing reimagined.
มันจะมีหนังแนวอย่างเงี้ย ออกมา 2-3 เรื่องนะ อะไรเนี่ย แต่จูโน่เนี่ย เป็นที่พูดถึงกันตอนนั้นนะฮะ โอเค ต่อนะ The Hills Have Eyes คือ Hills Have Eyes เนี่ย มันเป็นหนังปี 2004 เนี่ย 2006 เนี่ย มันเป็นหนังที่แบบ
Artlist.io.
คือในตอนนั้นนะฮะ Searchlight เนี่ย เขาก็จะให้ทุนทำหนังกับเป็นหนังสยองขวัญด้วยนะ แล้วเรามีน้อยนะฮะ แทบจะไม่มีเลยอ่ะผมน้อยมากอ่ะ แล้ว Searchlight เนี่ยเขาก็ อันนี้เขาทำเองนะเรื่องนี้ฮะ Searchlight ทำเองเป็นผู้สร้างเลย แล้วมีหนังเรื่องนี้รวมอยู่ด้วย ซึ่งหาดูได้น้อยมากนะฮะ Searchlight ปกติจะเป็นหนังอะไรดราม่าหนังอะไรไปเลยอะฮะ หนังแนวใหม่ไปเลยอะ แต่เรื่องนี้ เป็นของ Searchlight นะ ใคร ไม่รู้นะ เรื่องนี้ Searchlight นะครับผมสร้างแล้วก็จะจำหน่าย มี2ภาค The Hills Have Eyes นะมี2ภาคนะ สนุกนะฮะผม เดาไม่ค่อยถูกด้วย Hills Have Eyes เดายาก แต่ถ้าเกิดคนดูภาค original มาฮะ ในยุค 70 เนี่ย ไอของ
Artlist.io.
เวสคาเวนเนี่ยฮะ ก็คงจะเดาถูกนะฮะผมแต่ถ้าเกิดไม่ดูมาเนี่ยโอ้โห เดายากฮะเดาไม่ค่อยถูกแล้วมันมีฉากอะไรแบบ ที่มันดีอ่ะผมว่า มันโอเคเลยอ่ะ Hills Have Eyes เนี่ย แต่ของเวสคาเวนนะฮะผู้กำกับอ่ะยุค
Music licensing reimagined.
70 เนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะ Hills Have Eyes เนี่ย อันนี้ Nomadland นะครับผมอันนี้ ปีล่าสุดนะฮะ ฟรานเซสแมคโดแมนเนี่ย ปีล่าสุดก็ได้โกอี้เจ้าอะไรเงี้ยอันนี้ดังนะฮะ The Full Monty อันนี้ยุคแรกๆเลย เป็นยุค 90 เลยนะครับผมเรื่องเนี้ย ยุค 90 อันนี้ยังไม่ได้ดูนะ Sideways เรื่องนี้นะเป็นยุคแรกๆที่ เป็นหนังอินดี้
Artlist.io.
ที่ฉายในโรงในไทยนะ ฉายลงในไทยเป็นหนังอินดี้เรื่องแรกๆ ที่เริ่มเปิดตลาดอะไรกันมานะฮะ Sideways เนี่ย เป็นหนัง road movie นะ road movie คือ
Music licensing reimagined.
หนังที่ คนเดินทางอะครับขับรถไปเรื่อยตามถนนนะฮะแล้วก็ไปเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นแล้วก็จะเล่าไป อาจจะย้อนถึงตัวเองบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็น road movie นะเรื่องนี้ฮะ โอเค ต่อ Jojo Rabbit นะครับผม อันนี้ไทก้าได้ออสการ์นะเรื่องนี้ จากเขียนบท ไทก้าไวติตี้ อันนี้ก็ปีเดียวกับ Nomadland นะครับ Jojo Rabbit นะฮะ ต่อ Grand Budapest Hotel นะครับผมนะฮะ อันนี้ของเวส แอนเดอร์สันนะครับผม ต่อไป The Wrestler เรื่องนี้นะ
Music licensing reimagined.
ผมว่าผมชอบนะเรื่องนี้เพราะว่า คืออย่างนี้ฮะ มันดราม่านะเรื่องนี้ฮะ มันดราม่าตรงไหนใช่ไหมฮะ ก็คือทางไอเนี่ยมิกกี้ลูกอะฮะ มิกกี้ลูกอะตอนนั้นเขาตกต่ำนะ คือมิกกี้ลูกเนี่ยแบบดับไปในวงการตอนนั้นนะฮะดับไป แล้วก็ ทางเนี่ย
Artlist.io.
อะไรอะ ผมจำชื่อผู้กำกับไม่ได้แล้วอะนะครับ เขาก็ได้ให้โอกาส อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ให้โอกาสมิกกี้ลูกเนี่ยฮะ ในการกลับมาทำหนังนะครับผม
Licensing reimagined.
กลับมาเล่นหนังของเขาอะฮะ แล้วก็เขาก็แบบ โอ้โห แบบกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยอ่ะ คือจากหนังเรื่องนี้นะ คือจากเป็นคนที่ถังแตกนะครับมิกกี้รูคถังแตกแล้วแบบหมดอนาคตในวงการฮอลลีวูดไปแล้วนะฮะ คล้ายๆโรเบิร์ตดาวนี่เนี่ยฮะ แล้วก็เขากลับมาได้ จากหนังเรื่องแรกจากที่เขาดับไปเนี่ย แต่ผมจำชื่อผู้กำกับไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องไปหาดูนะฮะ
Artlist.io.
อะไรไม่รู้อะ แล้วเขาก็เข้าชิงออสการ์อะไรเลยแบบกลับมาแล้วก็เกิดอีกครั้งหนึ่งอะ reborn เลยฮะผมเนี่ยเรื่องนี้ Wrestler เนี่ยฮะเป็นการ reborn ของมิกกี้ลูคนะฮะ ไปลองดูเบื้องหลังอะไรดูอะ เป็นการ reborn กลับมาเกิดใหม่ ของมิกกี้ลูคเลย
Music licensing reimagined.
นะครับเรื่องนี้ โอเคต่อนะฮะ Three Billboards นะครับผมฟรานเซสแมคเดอร์มาน คือช่วงหลังเนี่ยฟรานเซสแมคเดอร์มานเนี่ยเขาได้ชิงออสการ์หลายครั้งมากนะฮะ ไอ Three Billboards นี่ก็สุดยอดนะฮะผมตั้งจากเรื่องจริงเหมือนกัน อะไรตำรวจข่มขืนลูกอะไรเงี้ยลูกของฟรานเซสแมคเดอร์แมนเนี่ยฮะ มาเป็นการทวงแค้นนะครับผม ทวงแค้นในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะไม่ใช่ไปฆ่าพวกนั้นนะฮะเป็นการทวงแค้นแบบประจานอะไรเงี้ยแบบ
I-O.
แล้วแม่งแบบสะใจอะฮะผมพูดเลย มันสะใจจริงแล้วก็มันสอนอะไรเยอะนะฮะเรื่องนี้มันสอนในนี้นะฮะ สอนผู้รักษากฎหมาย อย่างดีเลยเรื่องนี้
Licensing reimagined.
สอนผู้รักษากฎหมายนะ คือพวกตำรวจเนี่ยคุณควรไปดูนะเรื่องนี้ Three Billboards อะ ไปดูนะ กับอีกเรื่องหนึ่งนะ Training Day เอาสองเรื่องนี้พอฮะ ผู้รักษากฎหมายควรจะไปดูนะฮะ Three Billboards กับ Training Day Training Day นี่ผมต้องดูฮะ ถ้าเกิดตำรวจไม่ดูนี่ <laughs> พลาดครั้งใหญ่หลวงนะครับผม Training Day ที่ดันเซลวอชิงตันกับ อีธานฮอคอะฮะผมเล่นนะฮะ
Artlist.io.
ต่อไป นี่ฮะพออย่างนี้แล้วอ่ะ หนังที่มันสร้างชื่อเต็มเลยใช่ไหมฮะที่ผมยกมาเมื่อกี้เป็นสิบสิบเรื่องอย่างเงี้ย มันทำให้ Searchlight เนี่ย ได้ออสการ์มาแบบเป็นกอบเป็นกำนะฮะกวาดมาเยอะแยะไปหมดนะครับผม
Music licensing reimagined.
กวาดมามากมายนะครับ นะฮะ กวาดมามากมายนะที่จริงยังมีอีกนะผมยังไม่ได้พูดถึงอ่ะเยอะเลย ที่เรารู้จักนะฮะ อะไร 12 Years to Slave อะฮะ Birdman เนี่ย นี่ใช่ไหม เนี่ยฮะเต็มเลยฮะผม ยังมีอีกอะฮะ อะไรอะ Favourite เนี่ย มีอีก แต่ว่าเกือบหมดแล้วแหละฮะที่ผมยกมาเนี่ย มันทำให้สรุปแล้วอะตอนนี้นะ
Artlist.io.
ทำรายได้ไปอะ Searchlight นะ 5.3 พันล้านนะครับผม 5.3 พันล้านดอลลาร์นะ โอ้โห เยอะมากอ่ะ คือ 5,300 ล้านดอลลาร์
Music licensing reimagined.
เป็นเงินไทยแม่งไม่รู้เท่าไหร่อะฮะ เป็นแสนล้านนะครับผม ได้ลูกโลกทองคำนะครับ Golden Globe อ่ะ 26 BAFTA 47 นะฮะ ออสการ์เนี่ย 43 นะ 43 ออสการ์นะ ได้ยากนะฮะผมออสการ์เนี่ยได้ไป Studio เนี่ยฮะ ถ้าเกิดใส่ตู้โชว์อย่างที่ในรูปผมให้ดูเนี่ย ก็จะมี 43 ตัวนะ ในตู้โชว์แบบเป็นชั้นเลย
Artlist I.
คือหลายชั้นนะครับผม 43 ตัวเนี่ยนะครับผม แล้วมันจะมีหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะของ Studio นี้ฮะ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะ เป็นความสำเร็จเชิงพาณิชย์ด้วยนะ เอาอย่างนี้ ผมพูดอย่างนี้ ได้ทั้งเงิน แล้วก็ได้ทั้งกล่องรางวัลนะฮะ ได้ทั้งสองอย่างอ่ะ
Music licensing reimagined.
ที่เยอะที่สุดนะฮะ ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นเรื่อง Slumdog Millionaire นะครับผม นี่ฮะ Slumdog Millionaire เนี่ย ที่ผมเคยพูดไปเมื่อตอนที่แล้วอ่ะนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันได้8ออสการ์นะครับผม มันเข้าชิง10นะปีนั้นนะฮะ10ออสการ์10พอดีเลย แล้วได้ไป8ตัวพลาดไป2นะฮะ คือมันระดับ โอ้โห มัน fever นะฮะ เรื่องนี้ ได้กล่องรางวัลขนาดนี้8ตัวเนี่ย น้อยนะ ยุคหลังไม่ค่อยมีนะ มีน้อย อะไรมีก็ไททานิกนะฮะ The Lord of the Ring รู้สึกจะเป็นภาค Return of the King อะฮะ ภาค3อะ นั่นแหละที่ได้เยอะ แล้วก็ไม่มีแล้ว
Music licensing reimagined.
ไม่มีแล้วนะฮะ ที่8ตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีแล้วไอ้เรื่องนี้มีแล้วก็ได้ แล้วมันแบบพอ fever เสร็จอะ มันได้รางวัลเต็มเลย กวาดมาหมดเลย แล้วมันได้นี่ฮะ box office อะ รายได้ที่อเมริกานะผม อันนี้รายได้ที่อเมริกานะ377 ล้านดอลลาร์นะ <laughs> โอ้โหแบบ เยอะมากอะฮะ เพราะว่ามันใช้ทุนสร้างเนี่ย15 ล้านนะครับผม เรื่องเนี้ย15 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าได้ไปอ่ะ377 ล้านดอลลาร์นะเกือบ400 ล้านอ่ะ มันทำให้ได้เงินมาแบบกวาดมาเยอะแยะไปหมดนะฮะ แล้วก็ได้ออสการ์8ตัวอย่างเงี้ย แล้วออสการ์นี่ได้รางวัลใหญ่เลยนะฮะ Best Picture นะครับผมเรื่องเนี้ย Best Picture แล้วก็ Best Director นะเหมือนพวก Nomadland พวกนั้นแหละแต่
Music licensing reimagined.
Nomadland มันได้น้อยกว่า มันได้ไม่กี่ตัวอันเนี้ย8ตัวนี่กวาดมาแล้วก็ได้รางวัลใหญ่อะไรด้วย ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีแล้วก็ผู้กำกับยอดเยี่ยมนะฮะ แดนนี่บอยเนี่ยนะแดนนี่บอยนี่ฮะ ปิดท้ายกันนะฮะ จบ Fox Searchlight นะฮะ43 ออสการ์นะครับผม ในปัจจุบันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้วันหยุดอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์เนี่ย Studio อีก Studio หนึ่งนะ
IO.
ที่ผมพูดไปมิลาแม็กเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำ อย่างนี้นะแบบ Searchlight เนี่ย แล้วก็จะเล่าสู่กันฟังนะ แล้วก็ อาจจะมี Studio น้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาอะไรอ่ะ มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย นี่ทำนิดๆหน่อยๆนะฮะผม
Music licensing reimagined.
แต่มิลาแม็กเนี่ยอาจจะยาวเท่ากับ Searchlight นี่ฮะโอเคนะครับผมนะฮะเล่าสู่กันฟังนะครับ นะฮะพรุ่งนี้นะฮะเจอกันนะครับผมโก้เจ้าป่าเขย่าโลนะครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ